มาอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่อง ผู้ชาย มีฝรั่งอื่นมาชอบไหม หรือ เป็นอย่างไรบ้าง ชอบ ผู้ชายอื่นบ้างไหม เดี๋ยวเพื่อนๆ ตามมารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้มันน่าสนใจ ตรงไหน ตรงที่มีผู้ชายคนหนึ่งแอบมาชอบป้านิต เป็นผู้ชายในหมู่บ้านนี้แหละ เป็นการเล่าสู่ฟังเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะเพื่อนๆค่ะคือก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะ การที่เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นคนเอเชียคนที่สองนะคะคนแรกก็คือผู้หญิงฟิลิปปินส์อายุเยอะแล้วนะคะแต่ของเราเนี่ยก็ยังสาวๆอยู่อุ้ย <laughs> แล้ว ก็ มันเหตุการณ์มันเกิดตรงที่ว่า ปกติป้านิตก็ไปเดินออกกำลังกายอะเนาะไปเดินออกกำลังกายทุกเช้า ตั้งแต่6 โมงเช้าเพราะว่าที่นี่ถ้า6 โมงเช้านี่ก็คือมันสว่างแล้วนะคะ มันสว่างแล้วแหละมันไม่มีอะไรหรอกในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แต่ มันมีอยู่วันหนึ่งนะคะที่ป้านิต ไปเดินแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาจะ เตรียมตัวไปทำงานน่ะนะคะแต่เขาก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านเขาวันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะคะไม่รู้จักเขาหรอกเขาก็ ทักทาย เขาก็ เซฮายป้านิตก็เข้าใจว่าเขาทักทายเขาพูดคุยด้วยตามปกติตามอัธยาศัยที่ดีของคนที่นี่นะคะป้านิตก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้ว วันต่อมา เขาก็ดักรอป้านิต เช่นเดิมค่ะแล้วเขาก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงแบบประมาณว่ายืนคุยกันทำท่ายืนคุยกันแบบเนี้ยนะคะ แล้ว ป้านิตก็เดินผ่านเส้นทางนั้นทุกวันทุกวันนะคะเพราะก็ปกติแล้วก็ทำอยู่แบบนี้ประจำนะคะ แล้ว มันไม่ใช่แค่วันสองวันนะคะเขาทำแบบนี้อยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ป้านิตก็เลย เอะใจนะคะป้านิตก็เฉลียวใจนะคะแล้วทำไมเขาจะต้องมายืนดักเราแบบนี้ทุกวัน ป้านิตก็เลย เปลี่ยนเส้นทางเดินนะคะจากถนนหลัก ป้านิดก็ไปเดินตามซอยบ้าง ก็ เลี่ยงไปอะนะคะคือไม่อยากเจอ แล้วก็ไม่ เพราะว่าป้านิดเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตของป้านิดแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยเดิน ไปเส้นทางอื่น แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะช่วงนี้ก็จะห่างเป็นเดือน2เดือนเลยแหละนะคะที่ป้านิดเดินเส้นทางอื่นแล้วเขาคงจะไม่คิดว่าป้านิดจะไปเดินอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่ในใจกลางเมืองหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยเขามีงานโชว์รถโบราณนะคะ ป้านิดกับคุณลุงก็เดินออกจากบ้าน ไปดูนะคะไปดูกับเขาด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลเนาะไม่กี่ก้าวเองนะคะ แล้วพอไปถึงคุณลุงเขาไปเจอเพื่อนเขาอะเนาะหลายคนเขาก็ไปยืนคุยกันนะคะแต่ตัวของป้านิดนี่ไปเดินดูรถอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นรถโบราณแล้วมันน่ารักป้านิดก็สนใจป้านิดก็ ไปเดินดูตามข้างถนนที่เขาจอดรถไว้อะนะคะ ป้านิดก็ไม่ได้ไปมองใครหรอกป้านิดก็ไม่ได้ไปสนใจใครแต่เอ้า ไอ้ผู้ชายคนนี้ มันเดินตามป้านิดตั้งแต่เมื่อไหร่ป้านิดก็ไม่รู้นะคะพอป้านิดหันกลับ ป้านิดเห็น ป้านิดข้ามถนนไปหาคุณลุงไปเกาะแขนคุณลุงไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยก็แสดงให้เขาเห็นนะคะว่าเนี่ย ฉันแต่งงานนะอะไรประมาณเนี้ย ก็เลย เขาก็เลยหยุดนะคะจริงๆแล้วเขาก็ เดินข้ามถนนตามป้านิดไปนะคะพอเขาเห็นป้านิดไปเกาะแขนคุณลุงเขาก็เลยหยุดชะงักค่ะเพื่อนๆค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาป้านิดก็ ไม่ใส่ใจอีกเลยนะคะป้านิดก็เดินออกกำลังกายของป้านิดตามเส้นทางตามตรอกซอกซอยไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายจากหมู่บ้านนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเพราะทุกวันเนี่ยป้านิดก็ไปเดินตามเส้นทางหลักก็ไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวนี้ ป้านิดก็ไม่เล่าให้ใครฟังนะคะ รวมทั้งคุณลุงด้วยก็ไม่พูดให้แกฟังนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะไปใส่ใจอะไรมากมายป้านิดก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรมากมายนะคะ เรามาที่นี่เราแต่งงานเรามีสามี ก็ไม่ได้ไปคิดอะไรเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเท่มาก ไม่ได้หล่อหรอกนะคะ แต่ว่าเขาเท่ในความรู้สึกของป้านิดนะคะป้านิดก็ชอบ แต่ว่า คำว่าชอบในที่นี้ไม่ใช่ว่าไปหลงรักไปอะไรนะคะ แต่ชอบด้วยความเท่ของเขา เดี๋ยวคราวหน้าป้านิดมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี บรรดาเพื่อนๆของคุณลุงอีกนะคะ เดี๋ยวป้านิดมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ผู้ชาย ที่เป็นเพื่อน คุณลุงมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกค่ะ เยอะแยะมากมายเลย โปรดรอชมตอนต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ ป้านิด ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ บาย